เลือกจุด25ครับเพื่อนๆ พอตอนนี้เรารู้ได้ไงว่าสีอะไรปากกาอะไรก็ แดงจุด1เหลืองจุด25เขียวจุด25ฟ้าจุด25สีสุดท้ายครับสีน้ำเงินครับเป็นคอลัมน์เสานะครับ ชื่อหลักของรูป title block นะครับ จะเป็นที่จุด5เลือกที่จุด5ครับ แล้วกด Save and Close นะครับ ตอนนี้นะครับจะทดลองพิมพ์ดูว่าค่าปากกานั้นได้ไหมครับ กด Ctrl ค้างแล้ว P ครับ ผมจะเลือกเครื่องที่ใช้ทุกเครื่องก็คือ DWF 6 ePot.pc3 ครับ เลือกขนาดกระดาษ A4 ก็พอครับ ISO A4 210 x 297 นะครับ แล้วเลือกที่เราตั้งนี้แล้วก็เลือกที่สไตล์ R เราตั้งเมื่อสักครู่นะครับ แล้วกด Yes ไปนะครับ แล้วเลือก Windows ครับ ครอบที่รูปที่เราทำนะครับ Fix to Paper เลยครับ เราก็จะได้น้ำหนักเส้นตามเส้นที่ผมได้ทำไว้นะครับเพื่อนๆสำหรับการตั้ง layer และตั้ง Plot Style Manager หรือเบอร์ปากกาของ งานนั้นๆนะครับเพื่อนๆเรามาทวนวิธีการตั้งค่าของ Plot Style Manager กันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆเราจะไปที่หน้าตัวงานเลยนะครับ ที่ผมเคยทำไว้นะครับ ให้ไปเพื่อนไปที่ Main Menu File นะครับ และเลือกตัวของ Plot Style Manager นะครับ จะปรากฏหน้าต่างของ Plot Style Manager ขึ้นมานะครับเพื่อนๆ ให้เราเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ Add a Plot Style Table Wizard นะครับดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ จะเกิดหน้าต่างของ Add Plot Style Table นะครับ เลือก Next ครับ ก็เลือก Start from Scratch นะครับ Next ครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีเรื่องของ Color Dependent Plot Style Table ก็คือการกำหนดสีกับ Name Plot Style Table นะครับ ส่วนใหญ่นิยมใช้ Color Dependent Plot Style Table นะครับ แล้วกด Next ครับ แล้วตั้งชื่อเบอร์ปากกา ที่เพื่อนต้องการนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าตัวของบันไดนะครับ เป็น stair STIR AIR stair -01นะครับ แล้วเลือก next ต่อครับ แล้วเลือก finish ครับ ตัวของ stair ก็จะปรากฏตรงนี้นะครับ เพื่อนๆที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับ